สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่channel ยามกันนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวพวงกุญแจ รูปไม้กางเขนนะคะ นี่ซื้อมาจากญี่ปุ่นจริงๆเลยนะคะ ก็เงินญี่ปุ่น 2,500 นะคะนี่ เห็นไหมคะ 2,500 นะคะนี่ 2,500 นะคะ นี่นะคะ ก็คิดเป็นเงินไทย100 กว่าบาทนะคะนี่ มันเรืองแสงได้จริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟให้ดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็เรืองแสงได้จริงๆเลยนะคะนี่ เราเอามือไปจับที่ไม้กางเขนนะคะ มันก็จะหายเห็นไหมคะ เรืองแสงได้จริงๆนะคะ พอเปิดไฟนะคะ มันก็จะเหมือนธรรมดา แต่ว่ามันสวยมากจริงนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเราใช้อะไร ให้มันเป็นไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกให้นะคะ นี่ค่ะมีกากเพชรเป็นเหมือนเรซินนะคะ แล้วเขาก็ เก็บอะไรไว้ค่ะเราจะแกะข้างในให้ดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะข้างในจะเป็นอย่างนี้ นี่ก็คือด้านหลังนะคะ จะเป็นกากเพชรหมดเลย สวยมาก นี่ค่ะเป็นอย่างนี้ ก็แข็งๆค่ะและไอ้ตรงกลางนี้จะปักไว้ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูโคมไฟกันเลย แป๊บนึงนะคะ ขอใส่ของก่อน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นโคมไฟของเรา ก็เป็นแบบนี้นะคะแป๊บนึง เราทับสายไว้นี่ โคมไฟแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเราขอเปิดไฟกันแป๊บเดียว ก็ตรงนี้ลุงรังหน่อยนะคะ นี่ค่ะโคมไฟแบบนี้ เราปิดไฟแบบนี้นะคะ มันก็ เดี๋ยวเราให้น้องถือกล้องก่อนนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะนี่ แล้วก็ไปได้ทุกท่านะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบยางยืดหดยกขึ้นได้นะคะ แล้วก็ไปได้เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะคะ นี่หรือว่าย่อลงก็ได้นะคะ ก็นี่คอเราเปิดนะคะ แสงเยอะมากค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะจะเป็นอย่างนี้